สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ สองร้อยหกสิบสอง ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเรา ก็กำลังปะทะกันโดยใช้เงาสีเงินนะนะกระบวนท่ากันสุดท้ายแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่สองร้อยหกสิบสอง กลับทิศ คลืดร่างโจหยวนมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งออกไปราวกับว่าเขามีพลังทำลายล้างพลังเหล่านี้บิดเบือนอากาศรัศมีของเขาไปถึงระดับสูงกว่าที่เคยเป็นมา พลังหยวนและความแข็งแกร่งทางกายภาพอักขระศักดิ์สิทธิ์ปัตตภีศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เงาสีเงินพลังทุกประเภทเสริมสร้างพลังในเวลาเดียวกันขณะที่เขาเผชิญหน้ากับโจหยวนในสภาพนี้นั้นสีหน้าจินซานจือก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันแววตาตกตะลึงปรากฏชัดในดวงตาเขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าโจหยวนจะสามารถปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ออกมาได้พลังอันยิ่งใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้ากดทับเขาจนเขาขยับตัวแทบไม่ได้เลยกระดูกของเขาส่งเสียงดังเอียดอาดราวกับว่าภูเขากำลังบดขยี้มาที่เขา ออกแต่จินซานจือไม่ใช่คนธรรมดาเขาตระหนักดีว่าหากเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีด้วยพลังเต็มที่ของโจหยวนนี้ได้เขาจะต้องถูกฆ่าตายในทันที แต่หากว่าเขาโต้กลับได้สำเร็จแล้วล่ะก็ชีวิตของโจหยวนจะอยู่ในน้ำมือของเขานี่คือการปะทะกันระหว่างชีวิตและความตายจินซานจือส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังรั่นสนั่นดาวหยวนประมาณ แปดหมื่น กว่าดวงในที่กักเก็บพลังหยวนปะทุขึ้นรัศมีแสงพรางพรายราวกับว่าพลังหยวนทั้งหมดที่อยู่ในตัวเขาถูกปลดปล่อยออกมาโดยไม่มีการยับยั้งเห็นได้ชัดว่าเขารู้แล้วว่าต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดแล้วในตอนนี้เขานั้นเคยดูถูกโจหยวนเสมอมาตอนนี้โจหยวนกำลังผลักดันให้เขาอยู่ในสถานะนี้ได้บังคับให้เขาต่อสู้ด้วยทุกสิ่งที่เขามีความโกรธและเจตนาฆ่าเต็มไปในใจของจินซานจือเขาอดใจรอไม่ไหวที่จะรับการโจมตีครั้งสุดท้ายของโจหยวนและโต้กลับโดยการสังหารไอ้สารเลวนี่อย่างโหดร้าย เจ้าศิษย์ตัวน้อยกล้าทำอย่างนี้ต่อหน้าข้า เจ้าไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลกเลยเขาเงยหน้าขึ้นดวงตาจ้องไปที่เงาอันสง่างามที่ดำดิ่งลงมาอย่างรวดเร็วแอบแอบ เสียงแหลมแสบแก้วหูดังขึ้นจากร่างของจินซานจือชั่วพริบตาทุกคนเห็นพลังหยวนสีเขียวเข้มอันน่าสะพรึงกลัวกำลังสะสมอยู่รอบร่างจินซานจืออย่างบ้าคลั่งดูเหมือนว่าพลังหยวนจะก่อตัวเป็นคางคกสีทองขนาดเท่าเนินเขา คางคกตัวนี้น่าเกลียดร่างของมันปกคลุมไปด้วยหนองพิษพลังแห่งความชั่วร้ายแผ่กระจายออกมาแม้แต่ผู้คนนับไม่ถ้วนที่อยู่นอกเหนือภูเขาก็ยังสัมผัสได้อย่างชัดเจน เฮ้ยนั่นมันคางคกปีศาจสวรรค์ไม่ใช่เหรอใครบางคนที่คุ้นเคยกับสัตว์อสูรหยวนสามารถจำมันได้ในทันที ถ้าเป็นอย่างนั้นมันเทียบได้กับสัตว์อสูรขั้นสภาวะสุริยันเลย ว่ากันว่าเลือดในร่างของจินซานจือนั้นถูกแทนที่ด้วยเลือดคางคกปีศาจสวรรค์มานานแล้วเขาเรียกพลังเลือดออกมาได้อย่างสมบูรณ์กระตุ้นเงาคางคกปีศาจสวรรค์ออกมาแม้ว่านี่จะเป็นเพียงเงาที่ถูกกระตุ้นโดยเลือดคางคกปีศาจสวรรค์แต่มันก็ยังมีความแข็งแกร่งที่สูงมาก หลายหลายคนตะลึงงันคางคกปีศาจสวรรค์เป็นสัตว์อสูรอยู่ระดับหกมีความแข็งแกร่งเทียบเท่าขั้นสภาวะสุริยันในทวีปเซิ่งโจวขั้นสภาวะสุริยันสามารถก่อตั้งนิกายและกลุ่มของตนเองได้แม้แต่ในนิกายยักษ์ใหญ่ทั้งหกนิกายนี้พวกเขาก็จะมีสถานะเป็นถึงระดับผู้อาวุโส นั่นไม่ใช่ระดับที่ศิษย์ขั้นสภาวะเบิกเนตรจะไปถึงผู้คนนับไม่ถ้วนมองไปที่ยอดเขาที่เจ็ดพวกเขาทั้งหมดเข้าใจดีว่าหลังจากการต่อสู้อันยาวนานผู้ชนะจะถูกตัดสินแล้วแม้แต่ซูชิงและเจียงไทเฉินก็ยังหยุดต่อสู้ชั่วคราวพวกเขาหันไปมองที่ยอดเขาเพราะรู้ดีว่าผลลัพธ์ของการต่อสู้ยอดเขานั้นสำคัญมากสีหน้าซูชิงเคร่งขรึมผมยาวสีดำของเขาพลิ้วไสวทางด้านหลังเขาเหลือบมองเจียงไทเฉินที่ใบหน้าอันนิ่งสงบของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชา เห็นได้ชัดแล้วว่ามันเกินความคาดหมายของเจียงไทเฉินที่จินซานจือจะถูกบังคับให้ต้องทำเช่นนี้ เจียงไทเฉินข้าบอกเจ้าไปแล้วว่าอย่าดูถูกโจหยวนซูชิงยิ้มเจียงไทเฉินยังคงนิ่งเฉยเหลือบมองซูชิงเพียงแวบเดียว โจหยวนกำลังขอความตายคิดดูสิว่าเขาบังคับให้จินซานจือใช้พลังคางคกปีศาจสวรรค์ได้ ฮัลโหล มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปซูชิงยิ้มเงยหน้าขึ้นแล้วมองไปที่ยอดเขา แอบแอบแอบภายนอกร่างจินซานจือเงาคางคกปีศาจสวรรค์ได้ปรากฏขึ้นมันส่งเสียงร้องในทันทีซึ่งทำให้พลังรอบๆสั่นสะเทือนเงาคางคกปีศาจสวรรค์นั้นทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อมันปกคลุมจินซานจือจนมิดเห็นได้ชัดว่าจินซานจือตั้งใจที่จะรับการโจมตีครั้งสุดท้ายของโจหยวนนี้ เจ้าขยะตัวน้อยหลังจากที่ข้ารับการโจมตีของเจ้าได้แล้วข้าจะทำให้เจ้าต้องร้องขอความตายใบหน้าจินซานจือบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มเขาจ้องเขม็งไปที่เงาที่กำลังดำดิ่งลงมาอย่างรวดเร็วโจหยวนพุ่งลงมาด้วยพลังอันสง่างามเขารู้ถึงแผนที่จินซานจือวางไว้เป็นอย่างดีด้วยชุดเกราะสีเงินที่ปกคลุมร่างของเขา ตอนนี้ก็ไม่มีใครเห็นเลยว่าเขาแสดงสีหน้าแบบใด ชั่วพริบตาต่อมาดวงตาโจหยวนเปลี่ยนเป็นเย็นชาความเร็วของร่างเขาพุ่งสูงขึ้นและขยายใหญ่ในที่สุดภายใต้สายตานับไม่ถ้วนเขาพุ่งลงมาและชนกับเงาของคางคกปีศาจสวรรค์ ตึม ในช่วงเวลาแห่งการปะทะกันคลื่นกระแทกพลังหยวนรุนแรงยังไม่อาจบรรยายได้โหมกระหน่ำพื้นดินที่แข็งแกร่งยังหาที่ใดเปรียบไม่ได้ถูกยกขึ้นจากยอดเขาขนาดใหญ่อย่างต่อเนื่องชิ้นส่วนของป่าถูกทำลายจนเรียบเตียนพายุแห่งความหวาดกลัวสร้างหายนะเป็นเวลาหลายสิบวินาทีก่อนจะสงบลงสายตาทั้งสวรรค์และโลกต่างจับจ้องไปที่แหล่งกำเนิดของการปะทะนั้นพวกเขารู้ว่าผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่างโจหยวนและจินซานจือกำลังจะถูกกำหนดขึ้นแล้วใครก็ตามที่ชนะจะส่งผลต่อการต่อสู้ระหว่างนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และนิกายชางซวนขณะผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนรอคอยด้วยใจระทึกควันและฝุ่นโดยรอบก็ค่อยๆจางหายไปสิ่งที่ปรากฏให้เห็นตอนแรกก็คือฉากแห่งความรกร้างว่างเปล่าที่วุ่นวายยอดเขาเกือบพังทลายลงไปครึ่งหนึ่งไม่มีหินก้อนใดหลงเหลืออยู่เลยแรงกระแทกทำให้หินแตกเป็นผงใจกลางความโกลาหลนั้นมีร่างสองร่างยืนหันหลังให้กันผู้คนนับไม่ถ้วนกลั้นหายใจสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ชนะในความเงียบงันอันยาวนานความนิ่งสงบร่างที่สวมชุดเกราะเงินบนยอดเขาก็สั่นไหวพริบตาต่อมาชุดเกราะก็เริ่มละลายกลายเป็นของเหลวหดกลับเข้าไปในร่างของโจหยวน ฟุบ ออก เลือดพุ่งออกมาจากปากของโจหยวนร่างของเขาโซเซไปมาแต่เขาก็ไม่ได้ล้มลงแม้ว่าเขาจะมีเงาสีเงินป้องกันแต่ก็ยังคงไม่สามารถต้านทานแรงกระแทกนี้ได้เขาเช็ดคราบเลือดออกที่มุมปากในขณะที่มีแผ่นหยกลึกลับอยู่ในสถานที่ไม่ไกลจากเขาเขาจ้องมองไปที่แผ่นหยกครู่ต่อมาเขาก็พูดอย่างเฉยเมย จินซานจือ ความบาดหมางของเราจะจบลงที่นี่จินซานจืออ้าปากเล็กน้อยดวงตาสีทองของเขามีแววมึนงงแต่ยิ่งกว่านั้นยังมีความไม่เชื่ออยู่ในดวงตาอีกด้วยเขาเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่าด้วยความลำบากใจ เป็นไปได้อย่างไร ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอกโจหยวนยิ้มจินซานจือกัดฟันแน่น นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้าจะทำลายนิกายช้างสวนของเจ้าในสักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลานั้นสวรรค์ช้างสวนจะตกเป็นของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้า วันนั้นจะมาถึงหรือไม่ จินซานจือ เจ้าจะไม่มีวันได้เห็นมันเขาโบกผ้าคลุมของเขาอย่างอ่อนโยนลมพัดแรงก็ได้เข้าไปหาจินซานจือประชูดขณะที่สายลมพัดผ่ารอยเลือดปรากฏบนร่างจินซานจือรอยเลือดนั้นแผ่กระจายทั่วร่างในไม่ช้าและหลังจากนั้นก็เกิดเสียงดังสนั่นรอยเลือดแตกออกในที่สุดเลือดนั้นสาดกระจายไปในทุกทิศทางผู้คนนับไม่ถ้วนที่อยู่ในอาการตกตะลึงร่างของจินซานจือระเบิดเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีอันร้ายแรงของโจหยวนได้จินซานจือแห่งนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์บุคคลทรงพลังอันดับที่ห้าในรายชื่อผู้ถูกเลือกกลับพ่ายแพ้เช่นนี้ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนตกอยู่ในภวังค์ไม่สามารถยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้แต่ไม่นานสายตาพวกเขาก็หันไปที่ร่างของชายหนุ่มที่ยังยืนอยู่บนยอดเขาท่าทางของพวกเขาดูซับซ้อนเพราะพวกเขารู้แล้วว่าเมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปสวรรค์ชางซวนจะต้องสั่นคลอนอย่างแน่นอนชื่อของโจหยวนจะเป็นที่รู้จักของทุกคน ความสำเร็จของเขาช่างน่าทึ่งศิษย์เอกโจหยวนแห่งนิกายชางส่วนได้สังหารจินซานจือผู้ถูกเลือกแห่งนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาที่เจ็ดในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ทั้งผืนฟ้าและผืนดินต่างเงียบงันมีเพียงเสียงลมที่ได้ยินผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนยังคงอยู่ในอาการตกตะลึงไม่สามารถฟื้นตัวได้เป็นเวลานานผลลัพธ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจินตนาการมาก่อนในบรรดาสามคนที่ถูกส่งมาจากนิกายชางส่วนทุกๆคนก็คิดว่าโจหยวนเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดดังนั้นหากมีปัญหาเกิดขึ้นมีแนวโน้มสูงว่าจะเป็นปัญหามาจากโจหยวนจินซานจือเป็นหนึ่งในสามของผู้ถูกเลือกจากนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ความแข็งแกร่งของเขามีพลังอันน่าสะพรึงกลัวขณะที่โจหยวนเพิ่งอยู่แค่ชั้นที่แปดของสภาวะเบิกเนตรช่องว่างระหว่างทั้งสองนั้นกว้างมากเกินไป แต่ใครจะคิดว่าโจหยวนจะเป็นผู้ชนะเป็นคนแรกนี้เมื่อหันไปทางนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เหล่าศิษย์ทั้งหมดก็มีสีหน้าซีดเผือดและเต็มไปด้วยความตกตะลึงเมื่อเทียบกับฝ่ายนั้นฝ่ายนิกายชางซวนก็เงียบไปนานพอสมควรก่อนจะส่งเสียงโห่ร้องอันดังสนั่นใบหน้าศิษย์หลายคนแดงก่ำด้วยความตื่นเต้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาความเครียดแค้นที่เกิดขึ้นระหว่างนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และนิกายชางซวนนั้นไม่น้อยเลยนิกายชางซวนรู้สึกถูกกดขี่ตลอดเวลาใครจะไปคิดว่านิกายชางซวนของพวกเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์ในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์นี้ได้ โจหยวนช่างน่าประทับใจจริงๆใบหน้างดงามของถังมู่ซินแดงก่ำนางไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของนางเอาไว้ได้ หลังจากการต่อสู้ในครั้งนี้โจหยวนจะสามารถกลายเป็นผู้ถูกเลือกคนใหม่ของนิกายชางซวนได้อันดับของเขาอาจอยู่หลังซูชิงเท่านั้นศิษย์เอกคนอื่นๆต่างมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงใบหน้าไปลี่เจ๋อแข็งขึ้นแต่แล้วในที่สุดเขาก็ผ่อนคลายลงโจหยวนเริ่มมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆเขาสามารถบดขยี้ทั้งนิกายชางซวนได้ยกเว้นซูชิงแม้แต่ขงเซิ่งก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้แล้วด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ยอดเขาแห่งดาบของพวกเขาจะสามารถทำอะไรโจหยวนได้อีกต่อไป ในระยะไกลจัวชิวชิงหยูลู่หลัวหลี่ชุนจุนหนิงจ้าและคนอื่นๆก็จ้องมองไปที่ยอดเขาที่เจ็ดอย่างเงียบๆเพื่อดูผลลัพธ์ในการต่อสู้เมื่อเผชิญหน้ากับความสำเร็จที่น่าทึ่งของโจหยวนแม้แต่คนที่สนิทกับโจหยวนมากก็ยังตกตะลึงแม้จะอยู่ในทวีปเซิ่งโจวไม่ถึงสองปีแต่เขาก็โดดเด่นท่ามกลางศิษย์จำนวนมากแล้วค่อยๆกลายเป็นยอดฝีมือของนิกายเมื่อเปรียบเทียบความก้าวหน้านี้กับโจหยวนดูเหมือนพวกเขายังมีระยะห่างกันมากนัก ภายในเวลาไม่ถึงสองปีโจหยวนก็มีพลังที่จะสามารถสังหารผู้ถูกเลือกได้แล้วยิ่งไปกว่านั้นนั่นไม่ใช่ผู้ถูกเลือกธรรมดาแต่เป็นผู้ที่อยู่อันดับที่ห้าในรายชื่อผู้ถูกเลือกของสวรรค์ชางซวนความสำเร็จของโจหยวนเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเขาถึงจุดสูงสุดในหมู่เพื่อนร่วมทวีปแล้วเมื่อคิดถึงในเรื่องนี้พวกเขาก็เริ่มรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยเด็กหนุ่มที่เติบโตมาพร้อมกับพวกเขาในทวีปช้างหมางเล็กๆได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองในเวลาไม่ถึงสองปีขณะผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ภายนอกพวกเขาต่างตกตะลึงกับผลลัพธ์ในการต่อสู้บนยอดเขาที่เจ็ดใบหน้าของเจียงไฉเฉินก็ค่อยเยียบเย็นลง เจียงไทเฉินข้าเคยบอกไปแล้วหากเจ้าดูถูกโจหยวนเจ้าจะต้องทนทุกข์ซูชิงละสายตาจากยอดเขาเขาระงับความประหลาดใจเอาไว้จากนั้นก็ยิ้มให้เจียงไทเฉินใบหน้าเจียงไทเฉินไร้ซึ่งแสดงอารมณ์มีเพียงร่างของเขาเท่านั้นที่สั่นไหว ฝับ ซูชิงได้หลีตาลงร่างของเขาปรากฏขึ้นในอากาศทันทีผมยาวสยายราวกับเข็มพุ่งออกมาพุ่งไปที่ใดสักแห่งในอากาศฟืดร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากบริเวณที่อากาศกำลังสั่นไหวเขาก็คือเจียงไทเฉินนั่นเอง เจียงไทเฉินจะรีบไปไหนคู่ต่อสู้ของเจ้าก็คือข้าซูชิงยิ้มเห็นได้ชัดว่าเจียงไทเฉินไม่สามารถอยู่เฉยได้หลังจากเห็นผลของการต่อสู้โจหยวนได้ฆ่าจินซานจือดวงตาเจียงไทเฉินเต็มไปด้วยรัศมีอันตราย ซูชิง อย่าบีบให้ข้าต้องจนมุม เจ้าไม่รอดแน่ถ้าทำอย่างนั้นผมสีขาวของเขาพลิ้วไสวในอากาศทำให้เขาดูน่ากลัวมากขึ้นในขณะนี้ซูชิงยิ้มจางๆไม่ได้พูดอะไรเขาไม่อาจปล่อยให้เจียงไทเฉินนั้นไปโจมตีโจหยวนได้ดวงตาเจียงไทเฉินเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอารุณแรงพลังหยวนที่โกจัดปะทุออกมาจากร่างของเขาในตอนนี้มีเงาสีขาวขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นทางด้านหลังแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวปกคลุมบริเวณนั้นลูกตาของซูชิงหดตัวลงเจตนาฆ่าของเจียงไทเฉินแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ ในเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วซูชิงก็ได้สูดหายใจเข้าลึกเขากางมือออกหงายฝ่ามือขึ้นร่างของเขามีแสงสีเหลืองเข้มเล็กๆลอยขึ้นมาแสงเหล่านั้นรวมตัวกันในฝ่ามือค่อยๆก่อตัวเป็นเงาสีเหลืองเข้มขนาดเล็กสูงประมาณหนึ่งนิ้ว มันเหมือนดังกระสวยเงากระสวยแม้จะดูลวงตานิดหน่อยแต่ก็ส่งกลิ่นอายอันตรายอย่างยิ่งเมื่อเงาของกระสวยปรากฏขึ้นใบหน้าซูชิงก็ซีดลง กระสวยทองคำตัดวิญญาณเหรอการแสดงออกของเจียงไทเฉินเปลี่ยนไปเมื่อมองไปที่เงารวงตานั้นนี่คือท่าสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดของซูชิงเงาของกระสวยนี้ต้องการพลังหยวนและแก่นแท้เลือดของซูชิงต้องป้อนเข้าไปอย่างต่อเนื่องเมื่อสร้างมันขึ้นมาแล้วมันสามารถทำลายภูเขาหากมันไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายของซูชิงก็คงไม่กล้าที่จะเสียสละสร้างมันขึ้นมาเพราะกระสวยทองคำตัดวิญญาณนี้ไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้นั่นหมายความว่าเวลาอันยาวนานที่เขาใช้ไปกับการฝึกฝนมันก็จะสูญเปล่าในทันทีวัตถุนี้สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นแม้แต่เจียงไทเฉินเองก็ยังหวาดกลัวพลังของมัน ซูชิง เจ้าเต็มใจจะใช้มันจริงๆงั้นเหรอเจียงไทเฉินคำรามด้วยเสียงต่ำ ข้าได้ปลูกฝังมันมานานแล้วล่ะถึงเวลาแล้วที่มันต้องถูกนำออกมาใช้ไม่เช่นนั้นข้าจะเก็บมันไว้ทำอะไรล่ะ แต่ข้าเกรงว่ากระสวยทองคำตัดวิญญาณของเจ้าจะไม่สามารถฆ่าข้าได้เจียงไทเฉินกล่าวอย่างเย็นชากระสวยทองคำตัดวิญญาณของซูชิงนั้นแข็งแกร่งมากก็จริงแต่ท่านี้เพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถฆ่าเจียงไทเฉินได้ซูชิงยิ้ม บางทีมันอาจจะฆ่าเจ้าไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าเจ้าป้องกันมัน เจ้าจะต้องจ่ายด้วยราคาค่อนข้างสูง นิกายช้างส่วนของข้าได้ครองยอดเขาที่เจ็ดไปแล้ว ถ้าข้าทำร้ายเจ้าที่นี่ ข้าเกรงว่านิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีคุณสมบัติที่จะไปแข่งขันกับยอดเขาอีกสองแห่งด้วยซ้ำ ยอดเขาอีกสองยอดเขาที่เขาพูดถึงนั้น แน่นอนเป็นสิ่งที่นิกายอีกสี่นิกายกำลังแข่งขันกัน มีเพียงแผ่นหยกบนยอดเขาอีกสองยอดเขานี้เท่านั้น ที่จะสามารถให้สมบัติสร้างภพแปดสีได้ และหากนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์พ่ายแพ้ที่นี่ พวกเขาจะต้องถอยร่นไปยังยอดเขาอีกสองยอดเขา เพื่อแข่งขันแย่งชิงกับนิกายยักษ์ใหญ่อีกสี่นิกาย แต่หากเจียงไทเฉินได้รับบาดเจ็บพร้อมกับซูชิง นิกายทั้งสี่ที่เหลือก็คงไม่เกรงกลัวนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป ดวงตาเจียงไทเฉินเปล่งประกาย เขาก็คิดถึงในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าทำอะไรที่เสี่ยงในการต่อสู้กับซูชิง แต่แล้วความคิดก็แวบเข้ามาในใจของเขา เขาหันไปมองสนามรบอีกแห่งบนยอดเขาที่เจ็ดและพูดอย่างเย็นชา เจ้าอย่าพึ่งดีใจเร็วเกินไป เมื่อจ้านไทชิงชนะ ฝ่ายที่ชนะจะกลับคืนสู่ฝั่งนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้า เขาเกือบลืมไปแล้วว่า แม้จินซานจือจะไร้ประโยชน์ แต่พวกเขาก็ยังมีจ้านไทชิงอยู่ จ้านไทชิงแข็งแกร่งกว่าจินซานจือมาก ซูชิงเงยหน้าขึ้นมองไปที่สักแห่งบนเชิงเขาด้วยรอยยิ้มเรือนลางบนใบหน้าของเขา เจ้าจะฝากความหวังทั้งหมดไว้กับจ้านไทชิงเหรอ เขาเหลือบมองไปยังเงาอันสวยงามอันแปลกตา มุมปากของเขาโค้งขึ้นเป็นเส้นโค้งประหลาด บางทีเขาอาจจะกังวลเกี่ยวกับโจหยวนในตอนแรก แต่เขานั้นไม่เคยกังวลเกี่ยวกับเยาเยาเลยแม้แต่น้อย แม้แต่ซูชิงเองก็ยังรู้สึกหวาดกลัวต่อเยาเยาผู้ลึกลับ เนื่องจากเจียงไทเฉินคิดว่าจ้างไทชิงสามารถกำจัดเยาเยาได้ ผลลัพธ์สุดท้ายก็จะยิ่งทำให้เขาผิดหวังมากยิ่งขึ้น ซูชิงถอนหายใจยาว สถานการณ์การต่อสู้บนยอดเขาที่เจเริ่มชัดเจนมากขึ้น เขาเข้าใจว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะการมีอยู่ของเขาเอง แต่เป็นเพราะพวกเขามีศิษย์เอกที่มีความสามารถพิเศษ เขาอดไม่ได้จะยิ้มเมื่อมองดูร่างของเด็กหนุ่มบนยอดเขา จากความก้าวหน้าของเด็กหนุ่มคนนี้นั้น เป็นไปได้มากว่าอีกไม่นาน ซูชิงคงจะต้องมอบตำแหน่งผู้ถูกเลือกอันดับหนึ่งของนิกายชางซวนให้กับเขา บูม พลังหยวนสีแดงเลือดที่ดุร้ายและบ้าคลั่งคำรามออกมาเหมือนดังมังกร การปะทะด้วยกระแสพลังจิตที่อยู่ด้านหน้า ลมโหมกระหน่ำทำลายล้าง สร้างรูนับพันรูในบริเวณโดยรอบ ร่างของจ้านไทชิงชายแวบผ่านไปมา ใบหน้าอันงดงามของนางมีท่าทางเย็นเยือก แม้จะต่อสู้กับยาวๆมาครึ่งวันแล้ว แต่นางก็ยังไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้นี้ได้ พลังจิตวิญญาณของเยาๆช่างน่าหวาดกลัวเกินไป ไอ้คนไร้ประโยชน์ จ้านไทชินจ้องมองด้วยดวงตาสีแดงก่ำ บนยอดเขานั้น นางกัดฟันแน่นและอดไม่ได้จะสาปแช่งออกมาดังๆ เห็นได้ชัดว่านางตระหนักแล้วว่าจินซานจือได้ตายไปแล้ว นางพบว่าเรื่องนี้ค่อนข้างยากที่จะเชื่อ แม้ว่าจินซานจือจะอ่อนแอกว่านาง แต่สำหรับนาง การฆ่าเขาก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ดี ใครจะคาดคิดว่าจะถูกศิษย์เอกของนิกายชางซวนฆ่าตาย มันยากที่จะเชื่อ ผู้ชายคนนั้นทำได้อย่างไรกัน ฟึบขณะที่นางกำลังเสียสมาธิจู่ๆก็มีเข็มพลังจิตวิญญาณสิบอันโผล่มารอบตัวพวกมันพุ่งตรงไปที่จ้านไทชินบูมพลังหยวนสีแดงเลือดพุ่งออกมาจากร่างของจ้านไทชิงเพื่อต้านทานเข็มพลังจิตวิญญาณนางเงยขึ้นหน้ามองก็พบว่าร่างอันงดงามของเยาเยาซึ่งมีสีหน้าเคร่งขรึมอยู่ไม่ไกลจ้านไถชิงรู้ว่าการตายของจินซานจือเป็นเรื่องเลวร้ายอย่างยิ่งสำหรับนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เจียงไทเฉินน่าจะไม่สามารถเอาชนะซูชิงได้ในระยะเวลาอันสั้นดังนั้นหากนางไม่ยุติการต่อสู้นี้ให้เร็วที่สุดโจหยวนจะเป็นคนแรกที่คว้าแผ่นหยกไปหากเป็นเช่นนั้นนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ย่อมพ่ายแพ้ต่อนิกายชางซวนอย่างไม่ต้องสงสัยหากพวกเขากลับไปยังนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ด้วยผลลัพธ์เช่นนี้แม้แต่ผู้ถูกเลือกเช่นพวกเขาก็ยังอาจจะถูกลงโทษด้วยเช่นเดียวกันดวงตาจ้านไถชิงฉายแววเป็นหลางหลายนางไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทุ่มเทหมดหน้าตัก พลังจิตวิญญาณของเยาเยานั้นแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อแต่พลังหยวนและความแข็งแกร่งทางร่างกายของนางนั้นคือจุดอ่อนตราบใดที่จ้านไถชิงสามารถเข้าใกล้นางได้มากพอและเปิดฉากโจมตีเยาเยาก็จะพ่ายแพ้อย่างง่ายดายแต่ว่าดวงตางดงามของจ้านไถชิงเปล่งประกายนางสัมผัสได้ว่ามีกำแพงจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นมากมายอยู่รอบตัวของเยาเยาขวางกั้นนางเอาไว้ในเวลาเดียวกันนั้นพวกมันยังคอยปกป้องเยาเยาอีกด้วยจ้านไถชิงไม่สามารถเข้าใกล้นางได้เลยกำแพงจิตวิญญาณนั้นแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อแข็งแกร่งมากถึงขนาดแม้แต่ตัวนางเองยังพบว่ามันยากที่จะทำลายณจุดนี้จ้านไถชิงก็ไม่สามารถยับยั้งอะไรได้อีกต่อไปแล้วแสงอันน่าสะพรึงกลัวฉายชัดขึ้นในดวงตานางคำรามออกมาเบาๆในทันที ศิลปะลับ เอาไม่โลหิต ปุบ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 เปลวเพลิงสีแดงเลือดขนาดมหึมาโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงออกมาจากร่างของจ้านไถชินเลือดของนางกำลังลุกไหม้พลังหยวนพลุ้งพล่านอย่างรุนแรงแรงกดดันอันน่าตกใจระเบิดออกมาจากร่างของนางพลังหยวนของจ้านไถชิงได้รวมตัวเข้ากับเลือดมันเริ่มเผาไหม้เนื่องจากศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ลับจะทำให้พลังระเบิดออกมาด้วยแรงอันยิ่งใหญ่แต่มันก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเพื่อเติมเลือดเข้าไปใช้ในศาสตร์นี้ก็ไม่ทราบว่าต้องใช้เลือดออกมาจากการดึงร่างกายของผู้อื่นมามากมายเพียงใด พื้นดินโดยรอบจ้านไถชินพังทลายลงอย่างต่อเนื่องนางจ้องมองอย่างเย็นชาไปที่ยาวๆในระยะไกล ดูซิว่าข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยยังไงดีชุบ เมื่อเสียงของนางเงียบลงร่างก็เปลี่ยนเป็นลำแสงโลหิตพุ่งออกไปกระแสพลังหยวนสีแดงเลือดพุ่งผ่านทำลายชั้นเกราะจิตวิญญาณในทันทีเมื่อเห็นเช่นนี้เยาๆก็ยังคงไร้ความรู้สึกถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว คิดจะหนีเหรอจ้านไถชิงหัวเราะความเร็วของนางพุ่งสูงขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนางได้ทำลายกำแพงจิตวิญญาณทั้งหมดลงได้เข้าใกล้เยาๆอย่างรวดเร็วแล้ว ศาสตร์ปีศาจโลหิต หลังจากได้ยินเสียง ผิวสีขาวราวกับหิมะของจ้านไทชิงค่อยๆเปล่งประกายสีแดงกรงเล็บสีแดงเลือดของนางยาวและฉีกเป็นทางยาวในอากาศทันที เห็นได้ชัดว่าจ้านไทชิงได้ปลดปล่อยพลังการต่อสู้ของนางออกมาทั้งหมด เมื่อเผชิญกับการโจมตีดังกล่าว แม้แต่เจียงไทเฉินก็ยังประสบปัญหาในการรับมือ ฉบ ร่างจ้านไทชินเข้าใกล้เยาๆในทันทีเล็บสีแดงเลือดของนางเปลี่ยนเป็นเงา มันฉีกการป้องกันในพลังของจิตวิญญาณของเยาๆนั้น มันแยกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในตอนนี้ทั้งสองแทบจะเอื้อมมือถึงกันได้เลย ริมฝีปากสีแดงของจ้านไทชิงเอียงเป็นเส้นโค้ง หากเจ้าไม่มีพลังหยวน เจ้าก็ทำได้แค่พึ่งพลังจิตวิญญาณเท่านั้น เจ้าจะทำอะไรได้ ข้าจะฉีกใบหน้าสวยๆของเจ้าให้เป็นชิ้นๆ เล็บที่เหมือนเลือดของนาง เปรียบเหมือนดังสว่านปลายแหลม มันฉีกทะลุอากาศ เล็งไปที่แก้มของเยาๆด้วยความเร็วแสง ด้วยระยะห่างเช่นนี้ แม้ว่าจะมีกำแพงจิตวิญญาณปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วตรงหน้าของเยาๆแล้ว แต่จ้านไทชิงก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าไป ด้านนอกภูเขา มีผู้คนนับไม่ถ้วนร้องตะโกนออกมาเมื่อเห็นสิ่งนี้ ชึบ ก่อนที่เสียงตกใจจะเงียบลง เล็บสีแดงเลือดของนางก็ได้เจาะแก้มของเยาๆด้วยพลังอันรุนแรงฟม ริมฝีปากของจ้านไทชิงโค้งขึ้น คราวนี้จะต้องตายอย่างแน่นอนทว่าในขณะที่มุมริมฝีปากของนางโค้งขึ้น รูม่านตาของนางก็หดตัวลง นางเห็นว่าไม่มีเลือดไหลออกมาจากแก้มของเยาๆเลย ร่างของเยาๆผันผวนเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆกลายเป็นความว่างเปล่า อะไร ร่างเสมือนจิตวิญญาณ หัวใจจ้านไทชิงสั่นสะท้านอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ ร่างตรงหน้าของนางก็คือร่างเสมือนจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของเยาเยาแข็งแกร่งขนาดไหนกัน นางสามารถสร้างร่างเสมือนวิญญาณได้อย่างไร จ้านไทชิงถอยกลับอย่างรวดเร็วโดยไม่ลังเล อย่างไรก็ตามขณะที่นางถอยกลับอย่างรวดเร็วนั้น อากาศก็กระเพื่อม ร่างอันงดงามของเยาเยาปรากฏออกมาตรงหน้านาง นิ้วเรียวทอดยาวออกไปเหมือนดังเงา ราวกับว่านิ้วของนางทะลุผ่านมิติไปถึงหน้าผากของจ้านไทชิงด้วยความเร็วแสง จ้านไทชิงถอยกลับอย่างบ้าคลั่ง แต่นางก็ยังคงหลีกเลี่ยงนิ้วเรียวเล็กนั้นไม่ได้ ในที่สุดแววแห่งความหวาดกลัวก็ปรากฏชัดในดวงตา ติ้ง นิ้วเรียวบางที่ไม่มีประกายไฟหรือกลุ่มควันแม้แต่น้อย สัมผัสเข้าระหว่างคิ้วของจ้านไทชิง ในขณะนั้นเอง การโจมตีของพลังจิตวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้นจากภายใน อาจ้านไทชิงส่งเสียงร้องอย่างน่าเวทนา นางในตอนนี้เหมือนดังถูกระเบิดภายใน เลือดไหลออกมาจากทางตา จมูกและหู ไม่มีอาการบาดเจ็บทางกาย แต่ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก การโจมตีของเยาเยาได้โจมตีไปโดยตรง โจมตีไปที่จิตวิญญาณ เลือดพุ่งออกมาจากปากของจ้านไทชิงเป็นจำนวนมาก ดูเหมือนว่าจะมีรอยแยกระหว่างคิ้ว ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจิตวิญญาณของนางใกล้จะถูกทำลายแล้ว เมื่อจิตวิญญาณถูกทำลาย จ้านไทชิงก็จะกลายเป็นคนบ้าในทันที มันเป็นเหมือนคนตายทั้งเป็น ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่มาจากหน้าผากของนางทำให้ใบหน้าอันงดงามของจ้านไทชิงต้องบิดเบี้ยวด้วยความสยองขวัญ นางใช้พลังหยวนของนางอย่างบ้าคลั่ง เพื่อพุ่งไปที่กลางระหว่างคิ้ว ต่อต้านการโจมตีทางพลังจิตวิญญาณ ในเวลาเดียวกัน นางก็ไม่กล้าที่จะอยู่อีกต่อไป นางพุ่งออกไปหนีไปในทิศทางที่ศิษย์จำนวนมากของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์อยู่ หากนางอยู่ต่อนานกว่านี้ มีความเสี่ยงอย่างยิ่งที่จิตวิญญาณของนางจะถูกทำลาย อย่างไรก็ตามความจริงที่ว่านางจะหลบหนีนั้น แสดงให้เห็นว่านางล้มเหลวในการต่อสู้กับเยาเยาแล้ว จินซานจือถูกโจหยวนสังหาร และในตอนนี้จานไทชิงก็พ่ายแพ้ในมือของเยาเยา โดยที่จิตวิญญาณของนางได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง นั่นหมายความว่าผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่างนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และนิกายชางซวนบนยอดเขาที่เจ็ดนั้น ชัดเจนขึ้นแล้ว บนยอดเขาเมื่อโจหยวนสัมผัสได้ถึงความพ่ายแพ้ของจ้านไทชิง เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขานั้นเตรียมจะรีบไปช่วยเหลือทันทีหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นกับเยาเยา แต่เห็นได้ชัดว่าเขาก็ยังคงประเมินความแข็งแกร่งของเยาเยานั้นต่ำไป แม้ว่าจ้านไทชิงจะโดดเด่น แต่ความแข็งแกร่งของเยาเยานั้นก็โดดเด่นยิ่งกว่า โจหยวนเหลือบมองไปยังเชิงเขาซึ่งซูชิงและเจียงไทเฉินยังคงเผชิญหน้ากันอยู่ หลังจากที่จินซานจือและจ้านไทชิงพ่ายแพ้ นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็สูญเสียความได้เปรียบไปแล้ว แม้แต่เจียงไทเฉินเองก็ไม่อาจพลิกสถานการณ์ได้โดยลำพัง โจหยวนส่ายหัวและไม่สนใจการต่อสู้อีกต่อไป เขาเดินตรงไปยังแผ่นหยกลึกลับที่อยู่อย่างเงียบๆ ท่ามกลางสายตาที่จ้องมองอย่างไม่หยุดยั้ง ถึงเวลาที่เขาจะต้องเก็บเกี่ยวผลแห่งชัยชนะแล้ว เขาอยากรู้เหลือเกินว่าแผ่นหยกมีอะไรซ่อนอยู่อีกหรือไม่ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สองร้อยหกสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหกำลังมันเลยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ